กล่องนี้ก็ราคา สองพันสามร้อย
อ่าครับ
อ่าก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะผม สองพันสามร้อย ไฟเลี้ยว ก็ประมาณนี้นะผมกล่องนี้แล้วก็มีลูกยางปิดสวิงอาร์ม
ครับ
ประมาณนี้ อยากจะทำเป็นทรงตั๊กแตนหรือว่าทรงเดิมอ่ะ
ครับ
เออเพราะว่าทรงเดิมเนี่ยยกล้อมันสุดแล้วทุกคนเพราะว่ามันยังไงมันก็ยาวไปว่ะเห็นไหม คือมันยาวไป
โอ้
นี่ โอเคทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตแดดของผมผมก็วันนี้เราออกไปหมอบไม่ได้ดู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 สภาพอากาศฝนตกนะครับผมแล้วก็ครึ้มเออก็สภาพบรรยากาศมันไม่น่าหมอบเนาะผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยวันนี้ก็มาอัปเดตแดดให้คนดูดูแล้วกันเพราะว่ามีคนแบบว่ารอดูแดดพี่ครับอะไรเงี้ยเนาะรอดูแบบอัปเดตแดดอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูสองจังหวะคันแรกของช่องผมก็อ่ะมาดูดู
ใช่ ใช่
คันนี้เนี่ยซื้อไว้ประมาณปีกว่าแล้วทุกคนเกือบสองปีแล้วมั้งเนี่ยนะคือปีกว่าแล้วนะผมเออก็รื้อทำสีนะผมก็เอาโครงไปทำสีอ่ะมาดูดูสีโครงก็จะประมาณนี้นะผมนี่
โอ้
คล้ายๆสีเดิมเขาเรียกว่าสี silver หรือว่าสีอะไรนะสีบรอนซ์เนาะ
ใช่
อ่าก็เอาไปทำพร้อมแข้งนะผมนี่แข้งก็จะเป็นสีนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไร metallic metallic อะไรนี่แหละอ่านี่ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะอ่ะดูนี่
โอ้ มีหยอดแดงด้วย
เออหยอดแดงนะผมมาแต่ว่าแข้งมันอ่ะก็มีมีรอยแหละ
ครับ
เออเนี่ยเห็นปะตามการใช้งานโอ้โหรถตั้งแต่ยุคที่แบบว่าเรายังเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะเออก็หาสภาพดีๆมันยากนะผมแต่ว่าตัวนี้ผมใช้เป็นของติดรถแล้วก็เอาไปทำสีนะผมอ่ะประมาณนี้
ใช่
ส่วนทรงที่จะทำเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีหลังแล้วกันนะผมก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตของที่ผมซื้อมาเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะผมก็อันดับแรกอันนี้เดี๋ยวปั๊มปั๊มนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะตอนแรกเนี่ยกะจะเอาไปใส่แบบว่าเวฟร้อยยี่สิบห้าแต่พอดีแบบว่าเอาไปวัดแล้วเฮ้ยก้านมันยาวไปวะคือมันไม่เหมาะไงเออก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะผมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ชิ้นแรกกล่องนี้นะครับผมนี่
คืออะไรอ่ะ
ก็จะเป็น โอ้โห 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 โอ้โห
โอ
ที่มันแพง้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกกูว่ามึงคิดว่าเพราะอะไรเพราะค่าส่งเนี่ยกูว่าเพราะค่าส่งเนี่ยเอออันนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะผมเป็นทรงเดิมหรือว่าทรงสั้นที่เขาเรียกนะอ่า
ว่า ครับกากหม้อ
นี่สังเกตป่ะเวลาเข้าไปในกลุ่มหรือว่าเวลาแบบว่าเห็นแดดแต่งอะไรเงี้ยเขาจะใส่แบบตัวยาวแต่เราจะใส่ตัวสั้นนะผมอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะดูงานดูงาน
อ๋อ
นี่
อืม
อันนี้ก็เห็นเขาขายกันอยู่ประมาณพันหกพันเจ็ดแต่ว่าเราได้มาในราคาพันห้าร้อยอ่าเพราะว่าเราซื้อหลายอย่างกับพี่คนนี้เขาก็เลยลดให้นะผมประมาณนี้ทุกคนอ่าแล้วก็ผมจะบอกราคาตามชิ้นเลยว่าเท่าไหร่บ้างนะผมเผื่อคนดูแบบว่าเฮ้ยมีแดดอยู่แล้วแบบว่าอยากจะทำเออทำมาขี่เล่นด้วยกันนี้นะ
ครับ อ๋อ
ก็จะบอกราคาตามชิ้นเลยนะผมมาที่จริงเนี่ยของแต่งเนี่ยมีมาอีกหลายกล่องเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกอะไรเดิมหรือว่าของแต่งแต่มันยังมาไม่ครบนะผมมาตอนแรกผมอยากจะแบบว่าถ่ายตอนขึ้นโครงแหละแต่ว่าของยังมาไม่ครบแล้วก็พอดีแบบว่าฝนตกแล้วก็คนดูก็อยากดูแดดไงก็เลยแบบว่ามาอัปเดตให้ดูก่อนนะผมอ่ะก็กล่องนี้ราคารวมเนี่ยอยู่ที่
อ๋อ อ๋อ
สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาท
โอ้
ก็ขาตั้งเนี่ย ขาตั้งคู่นะผมแปดร้อยเก้าสิบแต่ว่ามันจะมาเป็นชุดนะ
ครับ
มันจะมาเป็นชุดอ่านี่ แปดร้อยเก้าสิบเดี๋ยวนะแล้วก็มีโครงหน้ากากห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบบาทนี่เป็นโครงหน้ากากแบบเดิม
ครับ นี่
อ่าก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ถังสองทีสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้
นี่เป็นไง แล้วก็มีอะไรอีกอะ น็อตแผงคอแล้วก็แหวนนะผมที่ผมสั่งมานะ สองร้อยสี่สิบ
โอ้โห
แค่นี้สองร้อยสี่สิบนะครับผมก็ลูกปืนแผงคอนะครับผมลูกปืนคอเนี่ยที่เขาเรียก
แค่นี้ ครับ
สองร้อยเอ้ยไม่ใช่สองร้อยดิร้อยเก้าสิบห้าบาทนี่
ครับ
ร้อยเก้าสิบห้าบาทใส่ได้เลยไม่ต้องแปลง
อืม
แล้วก็ค่าส่งแปดสิบ
ครับ
ในกล่องนี้นะแล้วก็มีหมอนรองแฮนด์เออนี่หมอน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 รองแฮนด์นี่นี่
อ่า
ก็จะประมาณนี้ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกชุดบูทขาตั้งประมาณนี้นะครับผมอ่าก็มีประมาณนี้แล้วก็เรามาดูกล่องต่อไปนะผมกล่องนี้ก็จะอยู่ราคา
ครับ
พันสามร้อยเจ็ดสิบบาท
ครับ
อยู่ไหนหนอ
อยู่นี่หรือเปล่า
อยู่ไหนหนอตัวนี้ก็จะเป็นชุดลูกยาง นี่ พันสามมาดูมาดูผมอยากให้ดูพันสามนะผมพันสามอันนี้ก็จะเป็นพวกที่ยึดเขาเรียกว่ายึดอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแกะเลยก็ได้นะผม
โอ้โห
มันจะอยู่ตามเนี้ยเท่าที่ผมดูนะ มันจะอยู่ตาม อะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่ะผมก็ใส่ไม่ถูกนะทุกคนเออเอาเป็นว่าเหมือนตัวยึดหม้อน้ำอะไรนี้ผมก็ไม่รู้นะผมอ่าคือเราไม่เคยแต่งแดดเลยอ่ามาดูนะครับผมอันนี้กล่องนี้พันสาม
ครับ
พันสามกว่ามาดูก็จะมีสายพวกสองที
ครับ
ถังสองทีอ่ะเออแล้วก็อันนี้เป็นของมือสองเพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีเบิกก็นั่นแหละทุกคนซื้อ แล้วก็เป็นชุดลูกยาง
ครับ
นี่
รับพันไปเลย
อันนี้คือ พันกว่าบาทแล้วนะนี่อันนี้คือพันกว่าบาท อ่าประมาณนี้แล้วก็ เรามาดูกล่องต่อไปนะผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนเพราะว่าผมก็จำราคาไม่ได้ผมสั่งมั่วซั่วอย่างเดียวทุกคนอ่ากล่องต่อไปสั่งไปเนี่ยราคาอยู่สี่พัน
โว้
สี่พันกว่าบาทแต่ว่ายังไม่มา อ่ายังไม่มานะผมของยังไม่ถึงแล้วก็เราจะมาดูกล่องที่เรามีอยู่ตอนนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปนะผมอ่าพอดีแบบว่าเราสั่งไปของที่เหลือเนาะก็ยังไม่มาเดี๋ยวเราจะมาดูของที่เรามีอยู่ตอนนี้นะผมว่าเราสั่งอะไรไปบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ณตอนนี้นะณตอนนี้ที่ยังไม่ขึ้นโครงนะผมว่าเราหมดไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ อ่า ครับ
ยังไม่รวมไปสองตัวนั้นนั่นนะ
<laughs>
อ่า ก็มีเทียบบ้างแท้บ้างเนาะเพราะว่าบางทีแบบคืออะไรที่มันแพงเกินไปเนี่ยมันเกินกำลังทรัพย์เราเราก็แบบว่าเฮ้ยเอามาใส่พอขี่อย่างนี้นะผม
ครับ ครับ
หนึ่งเลยนะผมเรือนไม้นี่คาดว่าจะได้เอาไปซ่อมนะผมเพราะว่าขามันหักทุกคนนี่ขามันหักเห็นปะ
โอ
เออ้ขามันหักแล้วทีนี้ผมก็รื้อดู นี่นี่ไง
โหแต่ยังสวยอยู่นะ
แล้วก็สภาพชุดไฟดู เออก็คิดว่าน่าจะได้แบบว่าเปลี่ยนกรอบเป็นอะไรเพราะว่าใน Lazada หรือว่า Shopee อะไรที่เราไปดูเนาะ
ครับ
คือสินค้ามันหมดทุกคนในที่แบบว่างานเทียบที่มันราคาพันสองหรือพันห้าเนี่ย
ครับ
คือมันหมดนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ของพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นแผ่นคาร์บอน
ครับ
ลายคาร์บอนอะที่มันเป็นของแดดร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่ มันจะไม่ใช่ของตัวเราอย่างนี้ของเรามันจะเป็นแผ่นสีขาวอย่างนี้
อ๋อ ครับ อืม
ผมไม่เห็นขายแล้วอืมก็เลยแบบว่าเฮ้ย ไหนๆก็ได้ทำแบบว่าขนาดนี้แล้วแบบ
ครับ
รื้อทำใหม่ขนาดนี้ก็เลยแบบว่าอยากได้แบบกิ๊บๆหน่อยอ่าประมาณนี้ทุกคน
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปกล่องนี้ก็ราคา สองพันสามร้อย
อ่าครับ
อ่าก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะผม สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย
มีอะไร
ปึ๊บ อันนี้อะไร อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะผมนี่ นี่
ไปท้าย
แล้วก็มีคาดว่าจะเป็นไฟหน้านะผมนี่ไฟหน้า ปึ๊บ เป็นตัวนี้ตอนแรกเนี่ยผมกะจะแบบว่า
โอ้
ใช้เป็นของตัวใหม่ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูว่าตัวใหม่เนี่ยมันสวยขนาดไหนนะผมแต่เราติดที่ว่ามันต้องแบบว่าแปลงหรือว่าเชื่อมจุดต่างๆนะผมเพื่อที่จะยึดชุดสีตัวใหม่
อ๋อ ครับ
อ่าพอดีเราทำสีโครงมาแล้ว
ครับ
เราจะไปเชื่อมเราก็ต้องทำสีโครงใหม่มันไม่ทันแล้วนะผมเออสีโครงนี่ก็ทำแบบพันห้าสองพันสองพันกว่าประมาณนี้ตามเกรดสีนะผมอ่าผมจะเอาให้ดูนะผมว่าตัวใหม่ที่ผมดูไว้เนี่ยทรงที่อยากจะทำเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกคนก็นี่คือแดดตัวใหม่ที่ผมอยากทำนะทุกคนนี่นี่นี่ทรงนี้เลย
ใช่
นี่ เป็นไง
เช็คเค
สวยปะ
โคตรกิฟอย่างรอ
อ่า และทีนี้ เราทำสีโครงแล้วมันก็เชื่อมไม่ได้แล้วนะผมเออจริงๆอ่ะมันเชื่อมได้แหละ
ครับ แต่ว่าเราไม่อยากให้เป็นรอย
เออเราไม่อยากเชื่อมไหมเพราะว่าเราทำสีโครงมาแล้วมันจะเสียตังค์หลายรอบนะผมเพราะว่าตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ขึ้นโครงเลยโครงยังจิ๊บๆอยู่เลยนะผมอ่ะ ร้อนมากเลยว่ะ อ่าก็จะทำทรงประมาณนี้แหละทุกคนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวดูชุดสีก่อนประมาณนี้อ่ะชิ้นต่อมาคอนโซลกลาง
ครับ
อ่ากล่องนี้สองพันสามนะทุกคน ชิ้นต่อมา ก็ เขาเรียกว่าอะไรครอบจานไฟนี่ นี่
โอ้
ครอบจานไฟเดี๋ยวนี้ผมจะเอาไปทำสีต่อก็คาดว่าน่าจะเป็นสีเดียวกับตัวนี้
ครับ โอ
นี่อ่าประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็บังโคลนนะครับผมนี่
้
ไฟเลี้ยว ก็ประมาณนี้นะผมกล่องนี้แล้วก็มีลูกยางปิดสลิงราม
ครับ
ประมาณนี้ นี่กล่องไฟเดิม
โคตรเยอะ
เออยังยังยังมันยังไม่จบ คือมันจะถมหัวผมอยู่แล้วตัวนี้ อ่าไปน่าจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้ว
ครับ
เป็นชุดสีนะผมสีที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นสีนี้ นี่
ว้าว
เดี๋ยวลองเช็คพร้อมกันนะผมได้มาก็ยังไม่ได้เช็คเลยนะผมอ่าดูนี่ชุดสี น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วแหละที่ผมแบบว่าทำตั้งแต่โครงนะผมเพราะว่า แม่งหมดเยอะจัด <laughs> มันได้เบิกทุกอย่างเลยคือผมอยากจะทำทรงตั๊กแตนเอาง่ายๆเออบอกเลยคือผมอยากจะทำเป็นทรงตั๊กแตนหรือว่า
ครับ
ทรงเดิมอ่ะ
ครับ
เออเพราะว่าทรงเดิมเนี่ยยกล้อมันสุดแล้วทุกคนอันนี้จะอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย หรือ สองพันเจ็ดร้อย นี่แหละทุกคนผมจำไม่ได้นะชุดสีเนี่ย สองพัน อุ้ยหักหรือเปล่า บางโคลนนะผมอ่ะดูดูงานอันนี้เป็นน่าจะเป็นงานแบบ เอ บี เอส เลยทุกคน
ครับ
เอองานเทียบอ่ะก็อย่างที่บอกผมแท้บ้างก๊อปบ้างเออพอใช้หนูอ่ะดูดู
โอ้โห
นี่มันมีตำหนิแต่ว่าเราสั่งสติกเกอร์ไปแล้วนะผมอ่ะก็บอกกับ ทางคนขายไปว่าพี่มันเป็นรอยเราก็เลยแบบว่าจะซื้อสติกเกอร์มาเปลี่ยนใหม่อันนี้อกไก่เนี่ยเราไม่น่าจะใช้หรอกทุกคนเพราะว่ากลัวมันขูด
ครับ
อ่าเพราะว่าเราเน้นยกล้อผมเวลาลงมันคือมันกระแทกแรงนะเวลายกล้อเออเนี่ยมันจะเป็นอกไก่สีขาวนี่
ใช่ครับ
ไม่น่าจะได้ใส่
โอ้
แล้วก็ตัวนี้
ก็อะไรวะนะ
อันนี้ก็เป็นพับท้ายนะครับผม แล้วก็อันนี้ ข้าง ร้อนว่ะ นี่
โอ
สีนี้
้
อ่า เดี๋ยวให้ดูทรงดีกว่า
โคตรสวย
ทรงที่ผมอยากจะทำเนี่ยจะเป็นทรงนี้เลยทุกคนอ่าเดี๋ยวเอาให้ดูทรงที่ผมจะทำแล้วก็ชุดสีเนี่ยน่าจะคล้ายกันปะ
ครับ
น่าจะคล้ายทุกคนไม่เหมือนหรอกคล้ายนี่นะครับผมขออนุญาตเจ้าของรูปด้วยนะผมอ่าดู
สี
เป็นทรงอย่างนี้
ว้าว
เออ
อย่างโก้
เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะผมคือเอาง่ายคือเราอยากเก็บเดิม
ครับ
เราอยากเก็บเดิมนะผมอ่าก็จะมีแค่นี้แล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วก็สลิงงามอันนี้ยังไม่บวกราคาสลิงงามนะเท่าไหร่ก็ลองไปบวกกันดูนะผมสลิงงามผมก็ใช้ตัวนี้
ประมาณเท่าไหร่วะ
อันนี้พันพันหรือว่าสองพันนะผมจำไม่ได้นะทุกคนหลักพันนี่แหละนี่น่าจะไม่เกินสองพันหรือว่าสองพันกว่า
ครับ
น่าจะพันกว่าแล้วมั้งเนาะ
ครับ
นี่นะครับผมเป็นอาร์มอาร์มเนียมหรือเปล่าเขาเรียก
อามเนียม
นี่ดูดูดูรอยเชื่อมเป็นไง
อย่างสุด
อ่าก็ซื้อมาพร้อมตัวนี้ บูชสวิงอาร์มจำได้ว่าไอ้ตัวนี้ประมาณสามร้อยสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยเลยเหรอ
มันเป็นบูชสวิงอาร์มแบบมีลูกปืน นี่นะครับผม นี่เห็นปะเอามาให้ดู เป็นบูชสวิงอาร์มแบบมีลูกปืน
โอ้
เนี่ยลูกปืนเข็มเห็นปะ
อย่างสวย
อ่าก็จะประมาณนี้นะผมแล้วก็โช้คโช้คตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นของโซนิกหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะทุกคน
ครับ
เอออันนี้น่าจะเป็นงานเทียบก็อย่างที่บอกนะผมแท้บ้างเทียบบ้างตามกำลังทรัพย์นะผมอันไหนดีไม่ดีเดี๋ยวพอขึ้นเป็นคันเนี่ยอันไหนขาดไม่ขาดไหนดีไม่ดีเราก็จะเปลี่ยนออกเนาะ
ครับ อ๋อ
ตอนนี้มันยังไม่เป็นคันเลยทุกคนคือตอนนี้เนี่ย เราขาดดุมชุดดุมเนี่ยเกือบ สี่พัน
โอ้
คือรวมทุกอย่างเลยนะพวกลูกปืนไม่ว่าจะเป็นบูทเป็นอะไรประมาณ
ครับ
สามพัน กว่าบาท
โอ้โห
แล้วก็โช้คหลังนี่ยังไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยว่าทรงที่ผมเปิดให้ทุกคนดูเนี่ยโช้คหลังเนี่ยมันสูงเท่าไหร่นะผมอ่ะก็ส่วนเครื่อง
อืม
เครื่องก็เอาไปยิงทรายมาทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละยิงทรายมา
นี่ อย่างกิฟ
นี่ประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะส่วนแฮนด์ก็ใช้เป็นแฮนด์เดิมนะผมนี่ไม่รู้ว่ามันมีเบิกป่ะนะผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย เอาไปทำสีดีกว่านี่เผื่อมันไม่มีเบิกไง
นี่
เออก็พอใช้ได้นะผมอาจจะมีรอยบ้างประมาณนี้แหละอ่านี่ส่วนปั๊มเนี่ยตอนแรกกะจะเอามาใส่แหละแล้วก็ใส่เป็นปลั๊กข้างนะผม
ครับ
แต่ว่าบอกว่ามันยังไงมันก็ยาวไปว่ะเห็นปะ คือมันยาวไป
โอ้
นี่ นี่ยังไงยาวไปปะ
ยาว
เออ ก็น่าจะเหมือนเดิมปั๊มบนร้อยสิบ <laughs> เพราะว่าเราเน้นยกล้อไงเผื่อมันล้มมันอะไรมานะผมว่าสองทีเนี่ยมันยกไม่เหมือนสี่จังหวะอยู่แล้วนะผมสำหรับคนที่บอกว่ามึงตีลังกาแน่นอนมึงยกล้อแดดเนี่ยมึงตีลังกาแน่นอน
ครับ อ่า
คือมึงไม่คิดว่ากูจะมีแบบว่าฝีมือบ้างเลย จะเปิดให้ดูนะผมสมัยก่อนเนี่ยที่ผมผมเล่นกันเนี่ยอ่ะ นี่คือสมัยตอนที่ผมอยู่มัธยมต้นนะอ่ะดู ไง
โอ้
มันมันทรงคล้ายๆลำเล็กแหละเป็นเป็นรถแว้นน่ะ
ลำเล็ก
เอออันนี้น่าจะลูกลูก วี อาร์ ชักเดิมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
ไงเออนี่ ไง
แดดนั่นนี่
สมัยตอนเด็กเออแดด
นิวแดดด้วย
เดี๋ยวดูดู วีอาร์
หูสี่ล้อ
เอออันนี้คือสภาพรถเราตอนซื้อมา นี่
โอ้โห
เป็นไง
ได้ขี่สักครั้งยัง
อย่างเลยสตาร์ทยังไม่ติดเลยเออก็เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าสภาพตอนเสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงคืออะไรก็ประมาณนี้แหละที่ซื้อมา
ครับ
แล้วก็โช้คนี่ พันกว่าบาท น่าจะเป็นของโซนิกละมั้งนะ
ใช่ครับ
อืมประมาณนี้แหละทุกคน ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะผมส่วนสเต็ปเครื่องเนี่ยผมคิดว่า น่าจะทำเป็นลูกเดิมลูกเดิมไซส์ร้อยอาจจะมีชักด้วยไม่รู้ว่า
โอ้
ศูนย์จุดห้า หรือว่า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า ก็ว่าไปนะก็เดี๋ยวดูก่อนละกันอ่ะแล้วก็เรายังขาดอะไรนะขาดดุมขาดล้อ
ครับ ครับ
ขาดโช้คหลังแล้วก็มีท่อ เรายังไม่รู้ว่าจะใช้ท่อแบบไหนนะผมคือตอนนี้เนี่ยที่คิดไว้เนี่ยน่าจะเป็นท่อข้างปลายเดิมแม่งก็เป็นคอลิสครึ่งใบแล้วก็ปลายเวสผ่าประมาณนี้นะผมอ่ะถือว่าวันนี้มาอัปเดตให้ดูแล้วกันว่าเราไม่ได้แบบว่าทิ้งคันนี้อ่ายังทำอยู่นะผมก็เดี๋ยวอะไรนี้มาเรื่อยๆก็เดี๋ยวมารอดูขึ้นโครงกันอีกคลิปหน้าแล้วกันเนาะก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะผมเออประมาณนี้แหละทุกคน
อ๋อ ครับ นี่
กูไม่น่าแกะเลยแล้วใครช่วยกูเก็บ
<laughs> โคตรเยอะ
เออ
บอกเลย
ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะผมไปละทุกคนใครช่วยกูเก็บ ไปละ